ในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เราไม่ควรที่จะประมาทไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม ราศีใดที่มีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน อาจารย์กำลังพูดถึงราศีสิงห์ค่ะ ตอนนี้เรามาพูดถึงราศีสิงห์กันต่อไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เป็นไพ่ที่อาจารย์จับได้ขึ้นมาจะเป็นไพ่หกไม้เท้า จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความซ้ำซากจำเจ ความรักจะอยู่ใกล้แต่เหมือนอยู่ไกล ต่างฝ่ายต่างทำกิจกรรมของตัวเองมากจนเกินไป จนไม่มีเวลาที่จะพูดคุย ไม่มีเวลาที่จะแสดงความรักความหวาน คนรักขี้บ่น รวมถึงคนรักไม่ค่อยแสดงออกจนเรารู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็ง เพราะคนรักไม่ได้ดั่งใจตามที่เราคิด ดังนั้นควรที่จะค่อยๆประนีประนอม ควรที่จะให้เวลาซึ่งกันและกัน เติมความหวาน และเข้าอกเข้าใจกันมากๆยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้ความรักของคุณ สามารถที่จะเดินไปได้เรื่อยๆอย่างไม่มีปัญหา สำหรับไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของราศีสิงห์ที่อาจารย์จับขึ้นมาได้ จะเป็น แปด ดาบ แปด ดาบนี่หมายถึงว่าเรามีงานที่ได้รับมอบหมาย เราได้ทำงานตามที่เราตั้งใจหรือทำงาน แต่มักจะมีคนโยนงาน โยนอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราเข้ามา จนเรารู้สึกว่าอะไรเนี่ยงานของฉันก็ไม่ใช่ ทำไมถึงจะต้องมารับผิดชอบ หรือต้องดูแลงานอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรา รู้จักที่จะผ่อนสั้นผ่อนยาว อะไรที่ไม่สามารถทำได้คุยกันตรงๆ อย่าไปใจอ่อน อย่าไปเหมือนกับสงสารคนอื่น แล้วทำให้ตัวเองเหนื่อยหนักจนหมดแรงที่จะทำทำงาน สำหรับไพ่ใบที่สาม เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของราศีสิงห์ จะเป็นไพ่ของพระราชา หรือ Emperor เท่าที่อาจารย์ดูไพ่ใบนี้ ถ้าหากว่าใครได้ไพ่ใบนี้ มักจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ผู้ใหญ่จะช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้เงินก้อนมาทำกิจการงาน แต่การที่เราได้รับเงินก้อนมา มันจะไม่ได้มาด้วยความเปล่า คือเราจะต้องเอามาลงทุนทำประโยชน์ เพื่อให้เกิดความงอกเงย ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆใช้เงินที่ได้รับมา ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นเข้ามือซ้ายออกมือขวา เงินจะหมดหายไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของราศีสิงห์จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ที่อาจารย์จับได้ขึ้นมา ก็คือการเสี่ยง จะเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญด้วยกัน อาจารย์ขออนุญาตแนะนำคือ ชาวราศีสิงห์ไม่ควรที่จะเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เสี่ยงเรื่องการหางานใหม่ และเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา และการที่จะข้ามถนน ข้ามทางม้าลาย ต้องระมัดระวัง คุณอย่าคิดว่าปลอดภัย อาจจะมีรถหรืออะไรที่เรามองไม่เห็น ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากๆ เด็กๆไม่ควรที่จะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ ไม่งั้นจะโดนตัดเงินค่าขนมได้ ต้องระวังให้มากๆนะคะ